ญปณิคืนเมื่อโกมเมืองหอง ตะเดง คืนปณิคืนเมื่อเป็นเจ้าเป็นเงาแก่ตีปี บุญไปหอกษัตริย์กันไทย บ่สมบ่ควร ปฏิลาปันตรนครเมืองของเรานี้ไว้มันห่างเขาเป่าตูนสารบอม บ่สมบ่ควร ปฏิไล ละโกเตียกันละเย็นกูมูวงปา บ่สมบ่ควรปฏิไล ละปากันละยานางมิ่งมันที่นุ่มหอยบ่สมบ่ควร ปฏิไลละคอยปาไปโมเสนาตันละบ่ เตือนปณิคืนเมื่อตะไว้เขาปากันกาอ่อนนี้ทั้งป่าคนปิ้งประสงค์จำว่าแก้วบองไหลตำเตือติ้งที่เกียกินอยู่ตั้งทรงความทุกข์น้อมพระไทยย่อให้ ละเชิญทั้งวงกษัตริย์ไทยผู้ต้นสิทธิเดชเมื่อสืบสร้างเป็นเจ้าพระนคร ขอเตือน ตั้งไป ตอนเจ้ากันนาลาชาติน้องปีมาที่นั่งคำพร้อมไม่เมื่อตุ่มว่าไพพ้นอย่าได้มาน้ำเหียไพต้นมันเป็นยากอย่าได้มากว่ากินว่ามันได้มากไม่มันต้มแม่นบ่ต้มขอ เตือน ปานิคืนเมื่อวันตุ้มห้องสถานต้องนุ่งมานเตือนปณิคืนเมื่ออยู่บ้านเมืองแก้วไอ้หงเฮือง ขอเตือนปณิคืนเมื่อเมืองแก้วปาเตไป มันหงมาเตือนปณิคืนเมื่อลงผ้าสบายบางว่าคาเฟ เตือนปณิคืนเมื่อลงผ้าสบายบางว่าคาเตียนเตือนปณิคืนเมื่อกุ้งแก้มแก้วมาดีโจดวงประเสริฐยาได้เปิดในลูกไฟป่าเมืองบ้านที่บนมองขอ เชิ นไปคืนเมื่อสมหวังสถานกองเทียมอาจมีตั้งเต้านุ่มหน่อยคอยทาว่าแกงมีบ่ได้ทุกเดือดร้อนประกาศจริงตั้งใจตื่นตั้งปีวิไลนางมาตะแพงเมื่อพอ พวงกายอขันน้อมสาธุการด้วยบาทเกินตั้งองค์มาลาเจ้าเมื่อพร้อมว่าพังกันละขอเกินตั้งตีสุพันแก้วพุทธดีว่าด้วยดวนเมื่อสมดวงดอกไม้มาโนแห่งว่าอิงควรเด ละมีตั้งดวนลำตัวกระดังนา อ่อนมันที่ไอเหี่ยวแห้งยามแรงที่ปองไว้บ่สมบ่ควร ปฏิมาเอาทางกลางตาลัง อยู่ใน ป่า บ่สมบ่ควรปฏิไมแม่ป่ามาแม่เลี้ยงเมืองสิเต่าว่าเขามองบ่ สมบ่ควร ปฏิมาตัวกินหัวมันและหมากไม้มันต้มแมงบ่สมเตือนปณิเกินเมื่อปูนปองปกองเมืองตุ่มไฟฟ้างามยิ่งนาตัวสาวสวรรค์ตามสันติประเพณีอันจะทำเป็นเข้าเราสองที่จังกติยาบุปังนี้ติตังกะละวะตะนีติของ ให้แน่น้อง